Made by me แบบนี้ก็ทำได้พบกับพี่แววแววตาเอกชาวนานักกำหนดอาหารวิชาชีพ และเมนูที่ดีต่อสุขภาพอีกเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารประเภทซุป ซึ่งมีส่วนผสมหลักเป็นผลไม้พื้นบ้านไทย ที่ปลูกได้ทั่วทุกภูมิภาค และมีกลิ่นรสเฉพาะตัว ชื่อเมนูคือ แกงจืดไก่สับแตงไทย ส่วนผสมหลักนะคะก็คือแตงไทยค่ะ วันนี้พี่แววหั่นแตงไทยเป็นสองแบบนะคะ หั่นแบบสี่เหลี่ยม ตรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะใช้แตงไทยส่วนที่ติดกับเปลือกจะค่อนข้างแข็งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตักเป็นรูปกลมๆค่ะ ทั้งสองส่วนนี้นะคะจะนำมาปรุงเป็นแกงจืดค่ะ แตงไทยเมื่อนำมาทำอาหารนะคะ ก็จะมีรสหวานนะคะทำให้น้ำซุปของเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย แตงไทยเป็นผลไม้ที่มีพลังงานน้อยมากเลยค่ะ แตงไทยหนึ่งขีดนะคะ เอาเม็ดเอาเปลือกออกแล้วนะคะ ให้พลังงานเพียง สิบสาม กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง ส่วนใหญ่ก็เลยนิยมใช้แตงไทยเป็นอาหารเพื่อลดน้ำหนักค่ะ ถึงแม้ว่าแตงไทยจะไม่มีรสเปรี้ยวเลยนะคะ แต่ว่าแตงไทยหนึ่งขีดนะคะ มีวิตามินซีมากถึง ห้าสิบหก มิลลิกรัม ถ้าเปรียบเทียบกับแอปเปิ้ล องุ่นเขียว สับปะรด หรือส้มโอนะคะ แตงไทยชนะเลยค่ะ เพราะว่าผลไม้ที่กล่าวมานั้นนะคะ มีวิตามินซีน้อยกว่าแตงไทยมากเลยค่ะ นอกจากจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงแล้วนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณทางยาค่ะ ใครที่มีอาการร้อนในนะคะ มีไข้นะคะ รับประทานแตงไทยช่วยลดไข้ได้ค่ะ ส่วนผสมต่อมานะคะคือแครอทค่ะ แครอทจะมีคุณค่าทางโภชนาการที่โดดเด่นก็คือเบต้าแคโรทีนนะคะ เบต้าแคโรทีนนะคะจะช่วยบำรุงผิวของเราทำให้เซลล์ผิวของเรานะคะไม่เหี่ยวหรือแก่ก่อนวัยค่ะ จริงๆแล้วในแตงไทยนะคะก็จะมีเบต้าแคโรทีนด้วยค่ะ แต่ว่าเวลาต้มไปแล้วนะคะ แตงไทยจะมีสีที่ซีดกว่าเดิมนะคะ การใส่แครอทลงไปด้วยนะคะ จะเพิ่มทั้งเบต้าแคโรทีน เพิ่มสีและเพิ่มรสชาติด้วยค่ะ ส่วนผสมต่อมานะคะก็คือโปรตีน วันนี้เนื้อสัตว์ที่เลือกใช้ในการทำแกงจืดก็คือไก่ค่ะ ใช้เป็นอกไก่ล้วนไม่มีหนังเลยนะคะ พี่แววก็หมักด้วยซีอิ๊วและใส่พริกไทยและกระเทียมเล็กน้อยค่ะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็ทำให้แกงจืดของเรานะคะมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นก็คือพริกไทยเม็ดบุบเล็กน้อยนะคะ รากผักชี แล้วก็เครื่องปรุงรสใช้เพียงสองอย่างค่ะ ซีอิ๊วขาวและเกลือ ส่วนผสมพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ให้ใส่รากผักชีลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่รากผักชีลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่แครอทลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ ใส่เกลือไปประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ น้ำแกงก็จะมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น ให้ลดไฟลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่แตงไทยที่หั่นสี่เหลี่ยมติดกับเปลือกลงไปก่อนค่ะ เราจะต้มแตงไทยต่อนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ให้รสหวานและกลิ่นหอมของแตงไทยออกมาค่ะ เมื่อน้ำแกงมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมของแตงไทยออกมาแล้ว แล้วตัวแครอทเริ่มนิ่มนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่แววก็จะนำแตงไทยนะคะ กับไก่นะคะ มาผสมกันแบบนี้ค่ะ เราจะตักไก่บดนะคะ ให้หุ้มตัวของแตงไทยที่หั่นเป็นรูปกลมๆไว้ค่ะ ทำเป็นเหมือนหมูปลาช่อนะคะ แต่สอดไส้ด้วยแตงไทยค่ะ เมื่อไก่ลอยแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเนื้อไก่สุกแล้วค่ะ เราจะปรุงรสเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ ด้วยซีอิ๊วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงจืดไก่สับแตงไทย เมนูนี้เหมาะสำหรับทุกวัยในครอบครัวนะคะ เป็นอาหารที่มีพลังงานต่ำแต่ให้โปรตีนสูง และยังมีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนนะคะ ตัวเบต้าแคโรทีนจากทั้งแตงไทยนะคะ และจากแครอทนะคะ จะช่วยบำรุงสายตาของเรา และช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วยค่ะ เมนูนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย ตัวของแตงไทยนะคะ ก็มีพลังงานน้อยมากค่ะรวมทั้งผู้ป่วยที่มีไขมันในเลือดสูงสามารถรับประทานเมนูนี้ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ แต่มีข้อแนะนำเล็กน้อยนะคะ ก็คือในการทำแกงจืดนะคะ ส่วนใหญ่เรามักจะใช้ซีอิ๊วหรือเกลือมากเกินไป ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูงค่ะ